และอีกหลายๆรายการนะไม่มีใครสนใจคือแจกไม่หมดถุงมากองรวมไว้บริเวณรอบๆสโมสรรัฐสภาเขาอาจจะอยากไปแจกครั้งหน้าป่ะ <laughs> เราน้ำท่วมคราวหน้าไงฮะอะไรเงี้ยเขาก็เตรียมตัวไว้แล้วไง <laughs> เพียงแต่ว่าหรือไม่ก็อาจจะใส่สารกันบูดอยู่ไงฮะก็กล่าวว่าเนี่ยเครื่องเรือเนี่ยไม่บูดแน่เก็บไว้ได้ <laughs> ก็เลยเอาไป ฝากไว้ที่สโมสรรัฐสภาครับส่วนอันนี้นะครับนี่ฮะ เขาก็บอกอะไรอย่างนี้นะครับเรื่องงบ งาบหัวคิวเนี่ยฮะ แฉงาบหัวคิวช่วยน้ำท่วม 35% ยงยุทธฟันธงยันไม่มีทุจริตคุณผู้ชมเชื่อไม่เชื่อฮะเรา ตั้งประเด็นขึ้นมาเพราะว่าทางอนุกรรมาธิการเนี่ยเขาบอกมีทุจริตแต่ทางรัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะก็ ยืนยันว่าไม่มีและบอกว่าขอให้ผู้ว่าอย่าหวั่นไหวเชื่อว่าข่าวดังกล่าวไม่น่าจะจริงแล้วก็นำหนังสือเวียนไปยังผู้ว่าทุกคนแล้วว่าจะต้องไม่มีการทุจริตเงินงบประมาณที่ช่วยให้ความช่วยเหลือประชาชน หากเกิดปัญหาจะมีมาตรการในการบริหารดำเนินการกับผู้ว่าแน่นอน มีมาตรการในการดำเนินการกับผู้ว่าซวยอีกครับ <laughs> ส่วนรายละเอียดนี่นะฮะ เขาบอกนะครับบอกว่าจากการตรวจสอบการใช้งบประมาณเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยนะฮะ 1.2 แสนล้านบาทเนี่ยพบว่ามีการเบิกจ่ายงบไปเพียง 10% เท่านั้น ก็ถือว่ามีความล่าช้านะฮะแล้วก็มีคนไปเรียกเก็บค่าหัวคิวร้อยละ 35ซึ่งเรื่องนี้รองปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ยอมรับว่ามีคนไปแอบอ้างเรียกเก็บค่าหัวคิว รองปลัดยอมรับนะฮะ และเมื่อตรวจสอบไปแล้วพบว่าเป็นเรื่องจริงซึ่งทางอนุกรรมาธิการจะตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปว่าเกี่ยวข้องกับใครบ้าง จนป่านนี้เบิกไป10 เซนเองอะครับพี่ <laughs> นะฮะ และนี่นะแล้วเขาก็ยังบอกนะครับว่าเนี่ย มีข้อพิรุธในการจัดซื้อข้าวกล่องช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมใน4เขตนะฮะได้แก่ลาดกระบังมีนบุรีหนองจอกและคลองสามวา สอบไปในทางทุจริตเรื่องงบประมาณเพราะมีการเบิกจ่ายงบจำนวน61ล้าน โดยอ้างว่ามีผู้จ่ายเงินสดล่วงหน้าไปก่อนแล้วฮะ ซึ่งทางกระทรวงพัฒนาสังคมเป็นผู้ถือเงินซึ่งตามปกติจ่ายเงินเป็นเช็คแต่ครั้งนี้เบิกจ่ายเงินสดครั้งละ9 ถึง 10 ล้าน ซึ่ง DSI ได้ลงไปตรวจสอบและพบพิรุธว่าร้านค้าที่รับทำข้าวกล่องไม่มีการเสียภาษี ร้านค้าทำข้าวกล่องมันจะเสียภาษีครับผม <laughs> โดยผู้ผลิตข้าวกล่องยืนยันว่าถูกว่าจ้างให้ดำเนินการวันละ200 บาทจึงเป็นที่น่าสงสัยว่าอาจมีการสวมสิทธิ์รายชื่อผู้มีสิทธิ์ทำข้าวกล่องมาเบิกจ่ายงบ นะฮะแล้ว คุณชาญชัยเนี่ยอนุกรรมาธิการเนี่ยเขายังบอกว่าเชื่อว่ามีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแน่นอนฮะ เรื่องนี้ต้องติดตามนะครับคุณผู้ชมฮะ ว่า สุดท้ายมันจะเป็นยังไงงาบหรือไม่งาบฮะหรือว่ามันเป็นทุกรัฐบาลแม้แต่ข้าวกล่องยังงาบ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องอันนี้ฮะนี่อันนี้เขาก็จะละเอียดนะฮะฉบับนี้นะฮะบอกว่าเนี่ย เชิญกรมทางหลวงกรมชลประทานมาชี้แจง รับงบไป1,000 ล้านนะฮะกรมทางหลวงเนี่ยมีแผนการสร้างสะพาน500 ล้านและ350 ล้านใน50 ล้านในหลายจุดอ้างว่าเป็นพื้นที่ฝัดเวซึ่งน่าแปลกที่มีการระบุในการใช้งบว่าเป็นงบฉุกเฉินที่ต้องสร้างให้เสร็จภายใน 3-6 เดือนแต่ในสัญญาว่าจ้างกำหนดให้แล้วเสร็จในปี 2556ซึ่งทางกรมชลประทานนะฮะก็ยอมรับว่าพื้นที่ฝัดเวยังไม่มีความชัดเจนว่าจะใช้พื้นที่ใดกันแน่แต่กลับมีการอนุมัติงบให้สร้างสะพานหลายสิบจุด รัฐบาลก็ต้องชี้แจงนะครับเราก็เอามา เล่าสู่กันฟังนะครับคุณผู้ชมฮะ 35% ครับเชื่อหรือไม่เชื่อครับเรื่องนี้นะฮะส่วนเรื่องแรกครับกลับมาเรื่องนี้ก่อนฮะเรื่องซีดีเถื่อน เดี๋ยวนะนี่ ให้ดูภาพอีกรอบหนึ่งนี่ คุณพงศพัฒน์นี่แกก็เป็นฮีโร่ไปเลยนะ <laughs> นี่ครับนี่ โดนปรับไปนะฮะ 99,600 บาทครับเนี่ยให้กับคุณนันทนาน้อยบุญมา ข้อหานะคุณผู้ชมฮะผิดพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ 2551 ศาลตัดสินปรับเป็นเงิน 99,600 บาทนะฮะโดยให้จำคุกแทนค่าปรับ หลังจ่ายค่าปรับเสร็จนะฮะคุณพงศพัฒน์พลเอกพงศพัฒน์นี่ก็นำสามีและลูกของนันทนามารับออกจากเรือนจำ นะ ศาลใจดีนะลด ค่าปรับให้ตั้ง400แน่ <laughs> สวัสดีครับ
ครับ
เชิญฮะคุณกฤษนนทบุรี
ฮัลโหล
เชิญครับพูดได้แล้วครับ
อ๋อพูดได้เลยนะครับ
ครับ
เรื่องซีดีเถื่อนเหรอ
ครับ
ซีดีเถื่อนนี่ผมว่า มันคือตำรวจเนี่ยอย่างคนจับเนี่ยผมว่าตำรวจก็น่าจะ ถ้าไม่หิวก็อาจจะอะไรเป็นสักเรื่องนึงนะผมว่านะ
หิว
อาจจะหิวนะเพราะว่าต้องดูด้วยไอ้คนที่ขายเนี่ยถามว่ามีสถานะแบบไหนอะหาเช้ากินข้าวหรือเปล่านะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วคุณไปจับเขาเนี่ยแทนที่จะตักเตือนเขาก่อนนะว่ามันผิดกฎหมายนะคุณอย่ามาขายนะอะไรเนี่ยอนุโลมไปก่อนได้ไหม
นะทำไมไม่ตักเตือนกันเขาไม่รู้ใช่ไหม
ใช่นะแล้วคุณที่จับเนี่ยแล้วถามว่าร้อยเวรหรือผู้กำกับสอบสวนแทนที่จะบอกโอ้ยเรื่องอย่างนี้ไม่น่าเลยน่าสงสารจะมากกว่าใช่ไหม
ครับ
อยู่นี่
อือฮึ
แทนที่จะตักเตือนก่อน คือจริงๆมันก็คือไอ้รายเล็กกับมันไม่มีผลประโยชน์ให้ทำไมถึงจับรายใหญ่ไม่ได้เพราะรายใหญ่เนี่ยอย่างที่คุณอะไรว่านะออ่างอะไรน่ะ
เออ อือฮึ ครับ ครับ
ใช่ใช่ไหมมันมี มันปั๊มมันผลประโยชน์เอาให้ไปเอาเงินใส่ซองใส่อะไรเราว่าที่เห็นเนี่ยตามข่าวนะมันก็คงจะมีผลประโยชน์ใช่ไหมทำไมจับไม่ได้ก็เพราะเงินใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
ไอ้ตัวเล็กก็จับจังแล้วถามหาเช้ากินข้ามมาดูนี่น่าสงสารไหมน่ะ
นั่นน่ะนี่ฮะ
<laughs>
มันนะ แล้วมันน่าขำไงแล้วมันก็เป็นข่าวขึ้นมานะแล้วประชา
น่าขำแหละ ใช่ดิโอ้โห
อ่านแล้วก็หัวเราะนะ
ใช่ผมว่า
มันแบบไม่รู้ใช้คำว่าอะไรดีฮะอุบาทดีไหม
ใช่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 
มันเป็น
มันน่าอายอ่ะ
น่าอายมันเป็นข่าวที่น่าอายและทุเรศอ่ะ
น่าอายมากสำหรับตำรวจ บางคนที่ตำรวจดีเขาก็มีนะแต่ว่า
ครับ
มันต้องดูว่าแหมน่าสงสารถ้าเขาคนนี้เขาขายที่ดีแล้วมีเงินถ่ายบัญชีเป็น10 ล้าน20 ล้านเองเนี่ยใช่ไหม
ครับ
อาจจะทำเป็นอาชีพอันนี้ทำเพื่อยังชีพทำเพื่อ หาเช้ากินค่ำ
อาจจะเจอนี่ป่ะฮะคุณเกตแบบพวกร้อยเวรเถนตรงนะฮะมันจะมีคนแบบนี้กฎหมายต้องเป็นกฎหมายเคยเจอไหม
ใช่
<laughs> คนแบบเนี้ย
แต่ว่ามันก็ต้องอนุโลมบางทีบางครั้งเราต้องตักเตือนเขาก่อนใช่ไหมตักเตือนเขาก่อนกับคุณนั้นผิดกฎหมายนะอย่าทำนะ
ใช่ไง มนุษย์
ถ้าผมเห็นคุณมาขายอีกก็โดนจับนะอันนี้ตักเตือนเขาไปดิใช่ไหม
ครับ
เขาจะได้ไป ทำอย่างอื่นได้
นั่นนะครับ
แต่นี่คุณจับเนี่ยปรับตั้ง90,000เป็นแสนแล้วครับ
เพราะผู้รักษากฎหมายเรามันเฮ้ออย่างเงี้ยนะครับแล้วเรื่องนี้เชื่อไหมฮะเรื่องอมงบเนี่ย
น่าถามแล้วคุณจิมมี่นะ
งาบหัวคิวเนี่ย
ผมงบผมว่าผมเห็นด้วยนะเพราะว่ามันคืองบน้ำท่วมมันตรวจสอบยากนะคุณจิมมี่
ครับ
เพราะมันเป็นพื้นที่บริเวณกว้างมันไม่เหมือนกับโครงการในโครงการหนึ่งอย่างสร้างเขื่อนเนี่ยมันโครงการเดียวมันสามารถตรวจสอบได้เลยใช่ไหม
ครับ
แต่นี่มันพื้นที่มันกว้างกินในหลายตำบลหลายหมู่บ้านเนี่ยถามว่างบมันกระจายไปไอ้ 30% เนี่ยผมว่าไอ้ส่วนยอดมันคงเรียกแน่นอนอ่ะใช่ไหม
อือฮึอือฮึ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
คือส่วนยอดไอ้คนที่อยู่ต้นทางเนี่ย30% คุณต้องเอามาเพราะงบมันกระจายลงไปพื้นที่เนี่ยก็เก็บทุกพื้นที่เนี่ยไอ้การตรวจสอบนี่มันยากกว่าใช่ไหมคุณจิมี่คุณน้องเงาะ
อือฮึ
ออกไหม
แล้วคุณกิตคิดยังไงฮะมีสสรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่า ไอ้ข้าวกล่องเนี่ยถ้าเกิดว่ามัวแต่รอทำเรื่องมันจะไม่ทันการที่จะแจกประชาชนเขาต้องเอาเงินสดมาซื้อก่อน
อันนี้ผมมองอย่างนี้นะถ้าผมมองอย่างแง่นี้นะทำไมที่คุณชีวิตออกมาแฉเนี่ย
ครับ
แล้วที่เก็บไว้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นไปได้แต่มันอาจจะเหลือจริงแล้วอาจจะไว้เป็นปีหน้าแต่เพราะรัฐบาลนี่เขาจะอยู่4 ปีใช่ไหม
เดี๋ยววันที่นะ
ก็ปีหน้าเขาเอาของเก่าที่มีอยู่แล้วก็คงว่าของเขาเนี่ย ซื้อของมาซื้อของแล้วท่านเป็นของที่ปีนี้ใช่ไหม
ครับ
เป็นไปได้ไหมที่ผมมองอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคคุณกิตขอบพระคุณนะสวัสดีครับ
ครับครับ
จริงๆ จริงๆแล้วมีเมื่อเช้าฟังข่าวฮะคุณอะไรนะขอทานโทษสส พรรคเพื่อไทยเขตคลองสามวา จีรายุห่วงทรัพย์เนี่ยเขาก็มาบอกว่าเนี่ยเขารอกลไกการทำงานของ รัฐบาลของกระทรวงไม่ไหวเพราะพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมีข้าวกินน้ำท่วม นะฮะเขาก็ต้อง advance ฮะควักเงินแล้วก็เบิกเงินสดเลยมาซื้อก่อน ซึ่ง อันเนี้ยบางทีมันก็พูดยากเหมือนกันครับคุณผู้ชมฮะระหว่างการทำตามขั้นตอนเป็นระบบระเบียบของราชการกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพียงแต่ว่าท่านซื่อสัตย์และโปร่งใสจริงหรือไม่ถ้าโปร่งใสจริงก็คง เขาตรวจสอบหรือเขาแฉมายังไงก็ต้องแก้ตัวให้ได้แหละครับก็แก้ไขให้ได้เท่านั้นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีนอกมีในก็ โดนทางอนุกรรมาธิการเขาตรวจสอบแหละครับส่วนเรื่องนี้นะฮะเรื่องอันนี้มีรายละเอียดเยอะหน่อยฮะของไทยรัฐ สาวขายซีดีเก่าเนี่ยฮะพ่อพิการขาขาดด้วยนะฮะ ขี่จักรยานยนต์พาลูก2คนมารอที่ศาลตั้งแต่เช้าฮะ เมื่อกี้คุณกิตพูดไว้น่าสนใจนะครับว่าเอ๊ะตำรวจ ร้อยเวรหรือคนที่จับแล้วก็ส่งมาเนี่ยเขา คิดบ้างไหมอ่ะมันมีการตักเตือนตำรวจตักเตือนไหมผมเคยขับรถนะ แล้วก็ประมาณว่าแซงซ้ายเจอเรียกอ่ะเขาก็ตักเตือนผมนะผมก็รับฟังนะนี่ <laughs> ไม่เถียงด้วยนะครับครับรับฟังแล้วก็ปล่อยก็มีไงนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าตำรวจก็ตักเตือนได้ ไม่ใช่ว่ากฎหมายนั่นคือกฎหมายตำรวจต้อง เรียกแล้วต้องมีข้อหาต้องมีโจทย์ต้องมีจำเลยเสมอไปไงถ้าเกิดดูเงี้ยปุ๊บเนี่ยอ้าว เขาไม่รู้เขาเอาซีดีเก่ามาขายโดยไม่มีใบอนุญาต แล้วทำไงอย่าทำอย่างนี้อีกหรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้นะถ้าทำอย่างนี้อีกคนอื่นก็มาทำแล้วก็ไม่ต้องตักเตือนกันหมดเหรอ หรือต้องทำอย่างนี้ให้มันเป็นคดีตัวอย่างต่อไปต้องมีการระมัดระวังมากขึ้นแต่คำถามคือว่า แล้วรายใหญ่ๆเขาดูแล้วเขารู้สึกกลัวไหม <laughs> ปรับ 100,000 คุณผู้ชมฮะสมัยก่อน CD แผ่นละ150 CD แผ่นละ200กว่าบาทเนี่ย CD เถื่อน MP3 มี100กว่าเพลงเนี่ยนะครับตกแผ่นละ100ภาพยนตร์ DVD เมื่อก่อนแผ่นละ 300-400 เนี่ย VCD แผ่นละ100กว่าเนี่ยนะฮะ ของไอ้ VCD แผ่นละ200อะไรเงี้ยนะไอ้ DVD แผ่นละ200อะไรเงี้ยนะฮะของปลอมจะตกแผ่นละ100เดี๋ยวนี้อย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกฮะของปลอมแผ่นละ20นะฮะที่กรุงเทพเนี่ย คลองถมสนามหลวง <laughs> ตลาดนัดเยอะแยะเลยฮะ พันทิพย์แผ่นละ20นะฮะใน20บาทเนี่ยมี5เรื่องนะ <laughs> มี5ตอนนะฮะเวลาเป็น DVD แผ่นละ20นะมันก็จะมีหนังทั้งหมด5เรื่องแต่คุณภาพมันจะเป็นคุณภาพ VCD นะฮะภาพมันจะไม่ชัดมากแต่ถ้าเป็น DVD อย่างเดียวเขาก็ขายแผ่นละ20ฮะถ้าเรื่องเดียวก็20หัวสมองของคนทำภาพยนตร์หัวสมองของคนทำงานบันเทิงหัวสมองคนทำงานสร้างสรรค์เนี่ยมีราคาในประเทศไทยแค่20แล้ว20นี่นะครับ5แผ่นก็100เดียวนะฮะ ไม่ขายด้วยนะฮะ ถ้าซื้อ6แผ่นขาย100เดียว <laughs> นั่นแปลว่าแผ่นละ10กว่าบาทนะครับ มันถูกขนาดนี้เพราะพวกนี้มันทำอะไรมันแค่ปั๊ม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 ขายปั๊มขายปั๊มขายปั๊มขายมันต้องใช้สมองอะไรเลยเหมือนกับถ้าวันหนึ่งเนี่ย คุณขายข้าวมันไก่คุณขายข้าวกะเพราไข่ดาวคุณขายข้าวหมูแดงอ่ะแล้วเกิดมันมีเตาอบวิเศษเนี่ยนะฮะที่เอาข้าวใส่เข้าไป สมมุติว่าทุกครัวเรือนมีเตาอบวิเศษซื้อข้าวมันไก่มา1ห่อ เอาข้าวมันไก่ใส่ไปในเตาอบ กด3นาทีปิ้งมีข้าวมันไก่ออกมาอีกห่อหนึ่งเนี่ย วันนั้นจะเป็นยังไง <laughs> แม่ค้าที่ขายอาหารก็คงจะสถานการณ์เหมือนกับพ่อค้าแม่ค้าที่ ขายภาพยนตร์ขายเพลงของจริงเนี่ยแหละฮะเพราะมันก๊อปปี้กันได้งั้นไงปิ้งปิ้งปิ้งเนี่ยนั่นจะเป็นไงเกิดมีสูทสีดำงี้ใช่ไหมฮะเรามีสูท1ตัวเราอยากได้สูทอีกตัวเรามีตู้วิเศษเอาสูทใส่เข้าไปในตู้ปิ้งสูทออกมาอีกตัว <laughs> นั่นจะทำยังไง ก๊อปปี้โคลนนิ่งกันง่ายๆครับในประเทศมันคงโกลาหลน่าดูนะครับประเด็นเราอยู่บนจอนะครับคุณผู้ชมฮะข่าวตำรวจจับแม่ค้าขายซีดีเถื่อนไม่มีเงินจ่ายค่าปรับทำไมตำรวจไม่ชอบจับรายใหญ่ๆตำรวจไทยหูตาไม่ดีจริงหรือไม่ฮะแล้วก็ข้อ2นะครับข่าวอม งบน้ำท่วมเรียกเก็บค่าหัวคิว 35% แม้แต่ค่ากล่องใจผมท่านเชื่อหรือไม่ฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแจ๋ว
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณแจ๋วรอนานไหมฮะ
ฮัลโหล
คุณแจ๋ว
ฮัลโหล
เชิญฮะคุณแจ๋ว
ฮัลโหล
เชิญครับคุณแจ๋ว
ฮัลโหล ค่ะคือ ตำรวจเนี่ย
ครับ
มันจะจับแต่คน ไม่มีเงินละค่ะถ้าคนมีเงินมันจะกลับ
มีเงินจะปล่อย
นะคะเพราะเคยเห็นเลย
ครับ
คุณไปดูสิจตุจักรอะ
ครับ
ออกมาจับรถแท็กซี่รถส่วนตัวเป็นแถวเลย
อือฮึ
เพราะดิฉันนั่งแท็กซี่แล้วแท็กซี่ไม่มีเงินจ่ายฉันต้องให้เขาอะ แล้วขอโทษตำรวจว่าจะรีบไปธุระหันมาดุเราแล้วก็ส่งกระดาษมาให้แท็กซี่ซึ่งมีเงินแค่200เพิ่งกลับไปจังหวัด
ครับ
ให้ไปแล้วก็แท็กซี่ก็บอกว่าโอ้โหคุณป้าผมเนี่ยนะเหลือ200เนี่ยเขาเอาไปซะละแล้วผมจะไปซื้อข้าวให้ลูกกินได้ยังไง
อือฮึ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับตำรวจเนี่ยแท็กซี่จับตัวชอบจับคุณแจ๋วไปแล้ว <laughs> มาแค่นี้ <laughs> แท็กซี่มอไซค์เนี่ยครับตำรวจชอบจับฮะ